นี่ครับผม ตัวเป็นโลเลยครับตัวเนี้ย ใหญ่เบ้อเร่อเลยดูดิ กัดกลางกล้องนะ ตัวเบ้อเร่อเลย กัดกระชากว่ะ เสียดายเลยตัวเบ้อเร่อเลย เฮ้ยยิบสี่เอ้ย เปลี่ยนแนวเลยว่า พุ่งตามมาอย่างแรงมาก แล้วมันกัดกระชากเลย เสียดายของเลยว่า เป็นสีโคตรนี้ เป็นโค โอ้ยใส่โล ใส่เป็นโลเลย ตัวแรกหลุดนะครับผม พุ่งมาใส่น่ากลัวมากเลยตัวนี้ เฟิร์สเอา gripper ให้พ่อหน่อย gripper ส่งสายแบบเนียนๆ ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่มาก ใส่เป็นโลเลย
จักโล
โลได้อยู่
เอา2 โล
ตัวนี้ นี่ครับผม ตัวเป็นโลเลยครับตัวนี้ ใหญ่เบ้อเร่อเลยดูดิ กัดงูหนามไวตั้นนะครับผม วันนี้เอา เหยื่อค่ายลูกโคลชาลัวนะครับผมมาตี โอ้ยใส่ตัวโตแต้มแรกผมนะครับผม โอ้โหตัวแรกนะครับทำหลุดไปนะครับตัวแรกมันกัดกระชากเลย ดันน้ำตามมากัดตู้มแล้วก็กระชาก ผมวัดแล้วมันกระโดดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นคนละตัวตัวนั้นไม่ใหญ่เท่านี้นะครับผมดูจากที่มันกระโดดนะ แต่ตัวนี้ใหญ่กว่า โอเคฝากไว้ด้วยครับผม งูหนามไวตั้นครับผม โคลชาลัวนะครับผมไปสุดยอดครับ เนี่ยเห็นรุดลงหันบักใหญ่เลย ค่อยแล้ว กัดกลางคลองนั่น โอ้ย
รุด ไงวะ เป็นโลเลย
เออ อุ้ยอุ้ยคนละตัวคนละตัว เอ้า
อยู่ยังอยู่
คนละตัว อู้ยทิ้งเบ็ดเลยเมื่อกี้คนละตัว เออ มันกระโดดขึ้นแล้วเมื่อกี้ นึกว่าไม่โดดครับตัวนี้ โอ้ เป็นไปได้จังไดวะ
หางานมันดีเนาะ
โอ้ยผมตีตื้อตั้งนาน กว่าจะกัด โห ก็ละตัวเลยนายลงตัวนั้นมันโดดหนีแล้ว
แม่นบ่
แมน ตัวนี้มันมุดอยู่ในน้ำนู่นนะ โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยครับตัวนี้
หมูมันยัง
นึกว่ามันหลุดไป โอ้ยมันกัดมิดคอถึงว่าไม่หลุด โอ้โหมิดคอเลย
เปิดอยู่นะ
มันมี gripper เอามาเนี่ย
ปล่อยก็มีรถ
นี่ก็โอ้
นะจับมารถละ
นี่อยู่ลืม คนละตัวกัน
ใส่เป็นลูก
นี่ครับผม ไม่ถึงโลก็เหลือน้อยนะครับผมตัวเนี้ย ก็กัดเจ้าไวตั้นนะครับผม
ตัวเดียวนะมั้ง
คนละตัว นี่ครับมิดคอเลย น่าจะมีสองตัวครับตัวอีกตัวมันกระโดดออกหนีไป ผมนึกว่ามันหลุด สักพักแล้วมันดิ้น ดูดิ มีแต่ไซส์โตๆนะครับ ตัวที่สองที่ผมได้นะครับ ตัวนี้ของเนี่ยถือว่าสุดยอดมากเลย โอเค ฝากไว้ด้วยครับผม นี่ครับไหวตั้นนะครับผม กัดมิดคอเลย ไป สุดยอดครับผม